สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel แล้วเราก็อยู่กันในเกม Monster Hunter Rise sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo มอน เวอร์ชัน Master Rank และในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ หก นะครับ และตอนนี้ผมจะต้องมาจัดการเจ้า Barioth นะ อาวุธที่ผมสุ่มได้นั้นก็คือ Charge Blade นะครับ นี่ผมใช้ Charge Blade สายปั่นนะ ก็เพิ่งจะบิวเสร็จมาใหม่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นเข้ามือหรือเปล่านะ เพิ่งจะเคยได้ซ้อมสายปั่น อือหือ เหมือนเดิมครับ มาถึงก็เสียจังหวะในการโดนมันร้องใส่ โดนไหลกระแทกจอก็เอาโล่รับไว้ ปั่นมาสิ ปรื๊ด หามุมก่อน เข้ามา โอ้โห มันร้องสกัด อือหือ โดนพุ่งกระแทกเต็มหน้า Lady Stance บล็อกเอาไว้ก่อน อ้าว ออกจากสายปั่นแล้ว ต้องปั่นใหม่ พ่นน้ำแข็งมาเอาโล่บล็อกไว้ หามุมก่อน อ่ะ โดดมาละ Lady Stance รอไว้ ปั่นคืนไป อืม Lady Stance ปั่นคืนไป โอเค เข้าหน้า รอ Lady Stance อีกทีหนึ่ง ปั่น ไม่โดน ปั่นคราวนี้ โดนนิดเดียว ไม่เป็นไร Lady Stance ปั่นสวน อืม บินหนีไป เฮ้ย ลากอมบีมา แต่ไม่สนใจ เราเอาขวานมาปั่นต่อ อือหือ ใน Barioth เอาไหล่ tackle ใส่ลากอมบี โอ้ ปั่นหางขาดแล้ว ปั่นต่อเลยละกัน ไม่ต้องคงไม่ต้องพีมาแล้ว ปั่นเข้าไป Lady Stance แล้วก็ ปั่นเข้าแต่ลากอมบี รอจังหวะ เดินย่างสามขุมเข้ามาปั่นซึ่งซึ่งหน้า โอ้โห ลากอมบีมันตบกระเด็นเลย ชาร์จขวาน ปั่นต่อ อืม ปั่นเข้าไปที่ปีกของมัน Lady Stance แล้วก็ปั่นต่อ เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ จะไปไหน หนีไปแล้วอ่ะ งั้นก็ปล่อยมันไปก่อน บล็อกเอาไว้ก่อน แล้วก็จัดการชาร์จขวานปั่น โอเค ปั่นเข้าไปที่แขน เอาล้ม ปั่นต่อ ปึ๊บ ไม่โดน ปั่นเข้าไป ไม่โดนหน้า โดนแต่แขนมัน เอ้า ล้มอีกแล้ว ดีมาก ธามะ ตัดหน้ามัน เข้ามา ซัดหน้าบ้าง โอ้โห เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซัดหน้าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย อืม ปั่นไปสองดอก เฮ้ย บินหนีไปละ อ่ะ ลงมาละ เหนื่อยเหรอ เหนื่อยก็วิ่งเข้ามา ปั่นเข้าหน้า โอ้โห พุ่งทะยาน เข้ามา เอ้า ติดพาราไลซ์พอดี งั้นก็ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ อืม แต่ว่าส่งมาไม่ได้ หลบมาก่อน อันนี้แหละเข้าหน้า อืม เข้าหน้ารัวๆ มันติดแต่ตรงปีกแขนมันหน้า มันกลางกันอยู่อะ ปั่นอีกทีสิ อืมบินหลบไปละ บล็อกไว้ เฮ้ย ดากอนเนเตอร์ จัดหน่อยสิ ทามะ ดากอนเนเตอร์ อุเต้ สวย เอาปั่นต่อ <laughs> ติดไปตรงแขนนี่แหละ เมื่อไหร่จะปั่นเข้าหน้าได้สักที เอ้า ล้มอีกแล้ว สวยเลย
この調子だね。
ไม่มีมุมก็เอาปีกด้านก็ได้ ด้านนี้ยังปีกไม่แตกเอาแตกพอดีเลย อืม อัดเข้าไปที่ปีกแตกๆของมัน Resistance ไปเรื่อยๆ ไม่แรงเท่าหน้าไม่เป็นไร เน้นทำ damage แล้วตอนนี้ อืม เข้าหน้าบ้าง
最高のお供だね。
อืม พ่นน้ำแข็งมาก็บล็อกไว้ก่อน กิ้งเข้าไป แล้วก็จากการฟันหัว หมุนสองตลบ โอเค หน้าฟ้าแล้ว เดี๋ยวจับกลับบ้าน
技が来る。
อ่า โดด แล้วก็หลบมาก่อนนะ วางกับดักโดยละม่อม แล้วก็ใช้ทันคิวบอมสองเม็ด
この罠を食らえ。罠にかかったよ。
โยนไปเรียบร้อย
どうだ。腕が鳴るね。
มอนสเตอร์ตัวถัดไปที่ผมจะต้องมาจัดการก็คือเจ้า Goss Harag นะครับ อาวุธที่ผมสุ่มได้ก็คือ Switch Axe Goss Harag เป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำแข็งนะ แพ้ธาตุไฟ การโจมตีธาตุน้ำแข็งของมันทำให้เราติดสถานะ Ice Bite ได้นะครับ แล้วก็สถานะ Ice Bite นะ จะทำให้ไวบัคของเราฟื้นฟูได้ช้าลง ตอนนี้ก็เป็นช่วงศึกระยะไกลกันอยู่นะครับ เจ้า Goss Harag มันทั้งสร้างคลื่นที่พื้นระยะไกล เนี่ยอย่างนี้ท่านี้ แล้วก็ทั้งเคลี้ยงก้อนน้ำแข็งมาใส่ อืม จะเข้าไปตีมันใกล้ๆไม่ได้เลย เออ วิ่งตามไปก่อน โอเค ฟันสักฉับสิ จุดอ่อนของเจ้า Goss Harag นั่นน่ะ อยู่ที่หัวนะครับ แต่เมื่อใดที่มันสร้างอาวุธน้ำแข็งขึ้นมาที่มือมัน อาวุธที่มือมันนั่นแหละครับ จะเป็นจุดอ่อนที่เราตีได้รุนแรงที่สุด อืม วายสเต็ปหลบก่อน กรงเล็บพิฆาตของมัน โอ้ ลองสกัด บ้างเคาน์เตอร์ ไม่ทัน เอาล่ะ ตอนนี้มันก็สร้างอาวุธไว้ที่มือมาแล้วนะ มีทั้งดาบน้ำแข็งแล้วก็ค้อนน้ำแข็ง ก็โจมตีใส่พวกอาวุธของมันเลยครับ มันจะเป็นจุดอ่อน โอ้ย โดนฟัน วางเคาน์เตอร์ไว้ มาก็เคาน์เตอร์กลับ แบบว่าไม่ได้ Elemental Burst Counter ฮะ ผิดจังหวะ อ่ะ นี่ครับ พอตอนที่อาวุธของมันอ่ะพังนะ มันก็จะล้มลงไปชนิดชะงอเลยครับ จังหวะนี้เราก็ฟันฟรีอีสปอร์ตไปเรื่อยๆ อืม เอ้า ลาคอมบิมาพอดี โอ้โห ตะปบใส่ Goss Harag ลงไปนอน ผมก็ขี่สักหน่อย ขี่เดี๋ยวเอาไปชนกับลาคอมบินะ ใช้ลาคอมบิสู้ นี่ไปชนกับกำแพงก่อน เอา damage ฟรี ชนกำแพงเอา damage ฟรีก่อน อีกสักดอกหนึ่งแล้วก็ อันนี้ม้วนตัวดีๆ เล็งที่ลาคอมบิ อื้อหือ ไม่ได้เดี๋ยวตัวหลุด ชนกำแพงไปเลยก็แล้วกัน ลงมาก็ได้จังหวะฟันฟรี มันนอนอยู่ ไอ้แต่พลังงานหมด ต้องใส่พลังงานก่อน โอเค เอามา ฟันฟรี ไม่ได้แล้ว ได้ดอกเดียว ดักตั้งเคาน์เตอร์ไว้ เอา Elemental Burst เดี๋ยวเคาน์เตอร์ ตอนนี้เจ้า Goss Harag มันเป็นโหมดดาบคู่แล้วครับ อืม โชคดีที่มันไม่ได้ใช้ท่าฟันปกติ มันใช้ท่าฟันระยะไกล ก็เลยไม่โดนผม วิ่งเข้ามา ฟันฟัน โอ้ย มือตะปบด้วยความรำคาญ ตั้งเคาน์เตอร์ Elemental Burst เดี๋ยวเคาน์เตอร์ มันพุ่งตัวมาพอดี ตั้งเคาน์เตอร์ไว้ ร้อง โอ้โห อันนี้ไม่ได้เคาน์เตอร์ อืม ควงขวานควงดาบไปเรื่อยๆ อืม ดาบแตกไปหนึ่ง step แล้ว โอเค แตกสอง เข้ามา เปลี่ยนคัมภีร์ก่อน รีความคมด้วย Heaven Sent ก็จัดการอัด damage ตีฟรีไปเลย อืม ฟันตัวกระตุก มาเคาน์เตอร์ อะไรมันเทอร์เบิร์ดเคาน์เตอร์ แล้วก็ขอจิ้มหน่อย เกาะแขนหน่อย Zero Sum Discharge อืม กระเด้งออกมา มาละ ขึ้น Shockwave อืม ไวพัก step ด้วยความโลภ ตั้งเคาน์เตอร์รอ พุ่งมาก็ Elemental Burst เดี๋ยวเคาน์เตอร์ ฟันเข้าไป อ้าว หน้าฟ้าแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวเจ็บจับกลับบ้านได้เลย โอ้โห กำลังเลือกอุปกรณ์อยู่ อืม ขึ้นมา ลุกขึ้นมา วางกับดัก Shock Trap อืม เดินมาโดน โอเค ทานคือบอม สองเม็ด เรียบร้อย Goss Harag จับกลับบ้าน เอาละครับ มอนสเตอร์ตัวต่อไปที่ผมจะต้องมาจัดการก็คือเจ้า Aurora Somnacanth นะ ซึ่งมันก็เป็น subspecies ของ Somnacanth ปกตินะครับ แต่ว่าตัวของ Aurora Somnacanth จะใช้ธาตุน้ำแข็งเป็นหลักนะครับ ธาตุที่มันแพ้ทางก็คือธาตุไฟ แต่ก็ไม่ได้แพ้มากสักเท่าไหร่ครับ อาวุธที่ผมสุ่มมาได้ใช้ก็คือพองแมลงครับ เป็นพองแมลงอันเดิมเลย สายระเบิด โอเค ตอนนี้ก็เก็บผงแมลงเรียบร้อยแล้ว ได้สามสี จัดการเลยครับ จิ้ม จิ้มเรื่อยๆครับ โดดมาแล้วก็ Drying Wyvern ลงไป ไม่โดนจุดอ่อนสักเท่าไหร่ อืม จิ้มเข้าไปอีก อ่ะหลบไปทางนู้นละ ไม่มีมุมให้จิ้ม อืม โดดมาผมก็เทคตัวหลบได้ เทคตัวขึ้นไป จิ้ม จิ้ม ก็จิ้มเอาไม่โดน อ่ะ มันพ่นลำแสงน้ำแข็งก็เทคตัวหลบได้ จิ้มเข้าไป สามที หางตะปบไม่โดน Dying Wyvern พลาดไป โดดมาหลบได้พอดี อืม ไม่ได้ Diving Wyvern เลย โอ้โห กระโดดตะครุบมา โดนน้ำแข็งเต็มๆ มาอีกแล้ว Dying Wyvern โอเค เต็มๆ อ่ะ ขี่ได้ละ แต่ว่าไม่ขี่ดีกว่าครับ จิ้มเอาเลย อืม มุมมันไม่ได้ อ่ะ คราวนี้ได้ละ จิ้มเข้าไป สามครั้ง โดด Dying Wyvern เต็มกระบาล ตีธรรมดาไป อืม เทคตัวแล้วก็จิ้มเข้าไป จิ้มทางนี้ โดด Dying Wyvern โอเค โดนเต็มๆอืม กระโดดจังหวะนี้ มันไกลไป โอ้ย โดนหางตบกระเด็นเลย Dying Wyvern โอ้โดนหางหางแตก โอเค หน้าฟ้าละ จับกลับบ้านดีกว่า วาง Shock Trap เร็ว จะหนีแล้ว โอเค ทัน ทันคิวบอมสองลูก โอเค จับกลับบ้านเรียบร้อย มาถึงละ สุ่มได้พองแมลงอันเดิมเลยครับ มอนสเตอร์ที่ผมได้มาจัดการในตอนนี้ก็คือเจ้าการันกอมนะเป็นหนึ่งในสาม Tree Lord ในเกม Monster Hunter ภาค Rise Sunbreak จุดอ่อนของเจ้าการันกอมนั้นก็คืออยู่ที่ส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนแขนของมัน ส่วนเรื่องของการแพ้ธาตุนั้น การันกอมจะไม่ค่อยแพ้ธาตุใดเป็นพิเศษเลยครับ ทนทานต่อธาตุมากๆเลย ด้วยการที่ผมสุ่มได้อาวุธพองแมลงอ่ะ ก็สามารถทำให้โจมตีหัวที่อยู่สูงของมันได้ง่ายๆเลยนะครับ ในการกระโดดเทคตัวขึ้นไปแล้วก็ใช้ Kinsect Slash จิ้มลงมาที่หัวของมัน อ่ะ แล้วตอนนี้ครับ มันจุ่มมือลงไปในดินนะ ในแขนด้านขวาก็จะเป็นแขนที่ปกคลุมไปด้วยหินระเบิด ส่วนแขนด้านซ้ายก็จะปกคลุมไปด้วยพวกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ และถ้าหากเราเล็งโจมตีที่แขนของมันในลักษณะนี้แล้วก็เมื่อแขนมันแตกมันก็จะล้มลงไปเลยครับ นี่อย่างนี้ครับ เจอ Dying Wyvern จิ้มแขนแตกไปเลย นี่จิ้มต่อ พยายามเล็งที่หัวครับ ตอนนี้หัวเป็นจุดอ่อน กระโดด จิ้มลงมา
ビシバシ行くよ。
เจ้าการันกรมันจุ่มแขนนี่แหละครับ แล้วก็พยายามตีแขนมันให้แตก มันจะได้ล้มลงไป
闘志爆発。
อืม ตอนนี้มันเอาหัวจุ่มดินครับ แล้วก็ไถถลายลงมา ไม่โดน โดดขึ้นไปใหม่ แล้วก็เล็งจิ้มลงไป แหม ไม่ได้ โอเค หลบได้ อ่ะ กระเด็นกระดอน เฮ้ย โดดมา โอ้โห โดนอัดกระเด็น อือหือ โดนหมัดนี่ไปเต็มเบ้าหน้า เทคโตขึ้นมา โอ้ย หินเต็มเต็ม เต็ดเป็นสตันด้วย อืม หัวโขกไปดอกหนึ่ง โอ้โห สองโขก ลงไปนอนแมวเลยครับ มา มาเจอกันใหม่สิ เดี๋ยวขอเก็บผงแมลงก่อนนะ ปึ๊บ สีแดง เทคตัวหลบ โอ้โห ไม่ผ่าน หลบมาทางนี้ มือตบ โอเค ดึงไวบักเข้าไป ควันใส่หาง หางแตก ส่งแมลงไปเก็บผง อืม โดด แล้วก็จิ้มลงไป โอ้โห โดดดึงๆเป็นลิงเลย อ่ะ ติดบลัสด้วย ไอ้มือข้างที่ว่าเป็นหินภูเขาไฟนะครับ มันจะทำให้เราติดบลัสได้นะ ต้องระวังให้ดี จิ้มดอกนี้ โอ้โห แขนแตกแล้ว สวย เข้ามา เทคตัวไป เอ้า stamina หมด อืม มาละ Heaven Sent stamina เต็มเปี่ยม จิ้ม โดดเทคตัว Drying Wyvern อ๋อ หน้าฟ้าแล้ว เดี๋ยวเตรียมจับกลับบ้าน เอ่อ กับดัก Shock Trap วาง นี้เกือบ
罠を仕掛けたよ。
Tranquil Bomb สองเม็ด
相手は動けないぞ。
อืม อืม เรียบร้อย การันกอมจับกลับบ้าน
おしまい。
เอาละครับคุณผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการจัดการ Monster ระดับ สาม ดาวของผม ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมมานะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมจัดการ Garangolm นะ แล้วก็เสียท่าโดนมันซัดตายไปทีหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเล่นก็ตายอย่างนี้แหละ เอาละในคลิปหน้าผมจะมาจัดการ Monster ระดับ สี่ ดาวแล้วนะ มาดูกันนะครับว่าผมจะต้องไปจัดการตัวอะไรเป็นตัวแรก Monster ตัวแรกที่ผมต้องเจอในระดับสี่ดาวก็คือเจ้ากอมาการ่านะครับ อาวุธที่ผมสุ่มได้ก็คือ Charge Blade นั่นเอง เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะที่ติดตามรับชมกันมา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ สวัสดีครับ